Bartercard สร้างประโยชน์ให้ธุรกิจของผมทั้งลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มยอดขายนะครับ
วันแรกยอดขายประมาณ 200,000 ได้ คุณภาพสินค้าเราเนี่ยระดับพรีเมียมครับระดับประเทศแน่นอนนะครับเราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยนะครับที่คิดค้นหมูกรอบชาชูครับผม สวัสดีครับผมบิ๊กนะครับเจ้าของร้านอ้วนนะหมูกรอบชาชูครับผมเราเป็นร้านอาหารกึ่งสไตล์ญี่ปุ่นผสมฮ่องกงนะครับเป็น fusion food นะครับมีหมูกรอบที่กรอบนอกนุ่มในครับเราเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยนะครับที่คิดค้นหมูกรอบชาชูครับผมหมูกรอบของเราเนี่ยเนื้อเยอะมันน้อยนะครับบริษัทใหญ่เข้ามาติดต่อเป็น sub ให้เรานะครับจนเราได้วัตถุดิบที่ดีนะครับมีคุณภาพนะครับไปหาหมูที่ดีขนาดนี้ในประเทศเนี่ยไม่ได้ที่ไหนแล้วครับเพราะว่าเรากวาดซื้อหมดทั้งประเทศแล้วครับผม อ้วนนะเนี่ยมาจากความอร่อยครับความอร่อยต้องอ้วนนะครับเราก็เหมือนมาเตือนลูกค้าเลยว่าของอร่อยอยู่ที่นี่แล้วมันอ้วนนะครับผมก็เลยได้ชื่อว่าอ้วนนะครับผม การที่ทำให้หมูกรอบกรอบนอกนุ่มในเนี่ยมันต้องม้วนกลมเพื่อไม่ให้เนื้อเนี่ยโดนความร้อนแล้วทำให้มันแข็งนะฮะหมูกรอบทั่วไปเนี่ยบางทีจะติดฟันนะฮะแต่ของเราเนี่ยม้วนกลมจนหนังชนหนังมันจะทำให้ความร้อนโดนเฉพาะหนังนะครับทำให้กรอบนอกข้างในเนี่ยมันยังชุ่มฉ่ำอยู่นะครับแล้วก็ลองทำมัดทิ้งเป็น100กิโลเลยครับกว่าจะได้สูตรที่เป็นแบบนี้นะครับก็ใช้เวลานานพอสมควรครับวันแรกที่ขายยอดขายประมาณ 200,000 ได้ ของเราเป็นหมูกรอบชาชูที่เป็นพระเอกนะครับส่วนเป็ดชาชูเนี่ยก็เป็นเจ้าแรกในโลกเพราะเราขายความเป็นชาชูนะครับซึ่งเราก็มีเป็ดชาชูหมูแดงย่างน้ำผึ้งครับมีหมูย่างชาชูนะครับแล้วก็ยังมีติ่มซำซาลาเปาบะหมี่นะครับราเมงครับผมเป็นสตรีทฟู้ดจานเดียวครับผม ตอนนี้แฟรนไชส์อ้วนนะหมูกรอบชาชูก็มีอยู่ 3 รูปแบบนะครับ มีรูปแบบรถเข็นนะครับสตรีทฟู้ดข้างถนนนะครับ รูปแบบ food court ที่อยู่ในห้างหรือว่าอยู่ใน market ต่างๆนะครับ แล้วก็รูปแบบร้านอาหารนะครับ เป็นสไตล์ตึกแถว 1 คูหาถึง 2 คูหานะครับ ที่อยู่ในซอยต่างๆ ที่มีทำเลคนพลุกพล่านนะครับ จะมีครัวกลางที่มีมาตรฐานนะครับ มีระบบอย.นะครับ มีระบบการจัดการที่ดีครับทำให้มาตรฐานเหมือนกันทุกสาขาครับผม
ผมรู้จัก Bartercard นะครับก็มีเซลล์เข้ามาติดต่อว่ามีคนสนใจที่จะใช้ Bartercard นะครับกับทางเรานะครับเซลล์ก็มาแนะนำเราก็ตกลงใช้นะครับเหมือนเอาสินค้ามาแลกกันโดยการที่สมมติว่า100 บาทต้องไปจ่ายซื้อสินค้าที่อื่นนะครับแต่เราใช้ต้นทุนของร้านเราเนี่ย 50% นะฮะในการจ่ายไปเท่ากับว่าการใช้แบบนี้คือเหมือนลดไป 50% เลยประหยัดต้นทุนได้มากๆเลยครับ อย่างป้ายเมนูใบปลิวนะครับเราก็ใช้ของ Bartercard หมดเลยนะครับอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆนะครับอาหารการกินนะครับเครื่องดื่มกาแฟนะฮะอย่างผมเนี่ยเพิ่งทำโรงงานใหม่นะครับผมก็ต้องใช้กล้องวงจรปิดนะฮะก็ต้องเสียเงินสดซึ่ง Bartercard นะครับไม่ต้องใช้เงินสดนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเงินสดไปได้มากครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้กระแสเงินสดกับธุรกิจนะครับเราเอากระแสเงินสดเนี่ยไปลงทุนสิ่งที่จำเป็นในด้านอื่นนะครับซึ่งผมประทับใจมากๆครับผม อย่างช่วงเวลาที่ร้านเงียบนะครับ Bartercard นะครับก็ช่วยเหมือนการเป็นเซลล์นะครับพาลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะครับให้ร้านเราเนี่ยไม่เงียบนะครับแล้วก็ทำให้คนรู้จักร้านเรามากขึ้นนะครับจากกลุ่มนักธุรกิจต่างๆนะครับและยังซื้ออาหารเราเนี่ยไปเลี้ยงพนักงานนะครับประจำเดือนได้ทำให้แบรนด์เราเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับเราก็ได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นครับแล้วลูกค้ากลุ่มนี้ครับที่เป็นนักธุรกิจครับก็มีกำลังซื้อที่สูงนะครับแล้วเขาก็สามารถบอกต่อไปเรื่อยๆครับทำให้ร้านเนี่ยเติบโตไปได้ครับมีชื่อเสียงในระยะยาวได้ดีเลยครับผม ยิ่งเราใช้จ่ายนะครับกับ Bartercard มากเท่าไหร่นะครับเราก็ได้ลูกค้าใหม่กลับมามากขึ้นกว่าเดิมครับผมเท่ากับ Bartercard นะครับสร้างประโยชน์ให้ธุรกิจของผมทั้งเรื่องการลดค่าใช้จ่ายนะครับและเพิ่มยอดขายนะครับก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาเปิดใจนะครับลองใช้สิ่งใหม่ๆอย่าง Bartercard กันนะครับผม ผมใช้แล้วมันดีครับและผมเชื่อว่าดีต่อธุรกิจคุณแน่นอน